โอเค สวัสดีครับ ผมเอ็มณชกรครับ วันนี้ เอาคันนี้ออกมาจอดก็คือว่า มีคลิปใหม่มาลง ไม่ได้ลงนานแล้วแหละ จะเป็นการรีวิวรถ YZF R1 ตัวนี้เป็นตัวปี 2019 สีดำ แต่งก็พอควรอยู่ วิ่งก็ 200 ขึ้น ก็เราก็ไม่ค่อยใช้ความเร็วอะไรหรอก ไม่ได้ค่อยได้ขับรถด้วยคันนี้ สายจอดอย่างเดียว ครับ มาไล่ของแต่งกันดีกว่า YZF R1 คันนี้ จะมีของแต่งคือชิวหน้า MMRA สายก็เป็นสายถักให้มาอยู่แล้ว จะมีคีบ แบบ MotoGP เลย ของยี่ห้อนี้ และ จะมี กันความร้อน คาร์บอน ไฟเบอร์ ทำท้ายพับด้วย นี่ท้ายพับได้ มิติรถก็จะดูแบบสปอร์ตซิ่งๆ นี่ครับกาดความร้อน และ Yamaha YZF R1 คันนี้ก็จะมี Quick Shifter ลูกเล่นก็หลายระบบปรับระบบได้หลายฟังก์ชัน จะมีโหมด หลายโหมด มีโหมดล็อก การออกตัว มีใช้หลายรูปแบบ โหมดก็อยู่ทางนี้ครับ ดูหน้าปัดกันดีกว่า หน้าปัดก็ นี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้ นี่ สบาย YZF R1 นี่อยู่ นี่บอกเกียร์ N คือเกียร์ว่าง 1 2 3 4 ตามธรรมดา และคันนี้พิเศษเลยคือจะเป็นท่อ ปลายดาบ โอเค เรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่า นี่คือเสียงท่อของมัน เสียงท่อของมัน ดังสะใจ โอเคครับ นี่แหละคือเสียงท่อของมัน R1 ท่อปลายดาบ สำหรับ YZS R1 คันนี้ ครับ งั้นก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แหละครับ ผมเอ็ม ณชกร ขอจบการรีวิว